ไข่ตุ๋นทำไมลูกลองบอกแม่สิอ่ะลองพูดสิ
บอกแม่ กระดุนบอกแม่เลย
ทำไมอะลูกอะไรลูกจะเอาอะไรลูกจะเอาอะไรลูกบอกแม่สิ
บอกแม่เลย บอกแม่เลย
ฮะ
อึ๊บอึ๊บนี่บัญชี
ไม่เอาอย่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้ลูกจะเอาอะไร
นี่เล่นไม่ได้
ฮะ จะเอาอะไรลูก
คุณจะเอาอะไร
ไข่ตุ๋นจะเอาอะไร
บัญชีบัญชี
บัญชีเล่นไม่ได้นะลูกนะ ไข่ตุ๋นจะเอาอะไรลูก
มันมีอะไรเราไม่มีอะไรเล่น
ไหนไหนจะเอาไหนจะเอาไหน
ไม่มีอะไร
อันนั้นไม่ได้แถวนั้นไม่มี ไข่ตุ๋นทำไมล่ะ อ่าเดี๋ยวพ่อไปหาให้ไป โอ้ยเนาะอยากเล่นอะไรไป ไปไป เดี๋ยวพ่อหาให้ อยากเล่นอะไรล่ะลูก เอาขวดง่ายเอาขวดใช่ป่ะลูกเอาขวดนะเอาขวดมาให้อันนึง มากัดคลายเครียดหน่อยโอ้มามาเร็วเอามากัดคลายเครียดหน่อย <laughs> โอ้โอ้
โมบาย อ้าวอะไรเลย
เปิดขวดเก่งนะเปิดขวดเก่ง โอ้โห ออกไหมล่ะออก
อยู่ว่าไปฟังเขาร้องเพลงเรื่องอะไร พยาบาลร้องเพลงกล่อม
อืม
ประชาชนรอ